มาตายไหนตายนั่นไม่ประวัน ไปแล้วนะจะกล้ามาพันตุปึ้ง
หนึ่งดูถุงมือมีคู่อื่นอีกบ้านนี้มันเป็นสีขาวอ่ะ
แช่วับแช่วับวับแช่วับแช่วับวับแช่วับ
หมดแล้วเหรอ เอามาดิ เอาข้างหนึ่งเอาข้างเดียว
สิวะประกาศนำชัยนำชัยมาให้พวก
ผู้ชายมี11 คน
เฮ ละโล เฮละวา เฮละโลเฮละวาเฮละวาประกาศนำชัยแช่วับวับแช่วับแช่วับวับแช่วับ
สีขาว
นางงามงานนี้ดูท่าจะไม่ไหว สู้ตาย
เฮียมากเฮียมาก
งั้นก็ไม่ต้องลง
แต่ก็สู้
เออ
มันเป็นสีขาวอ่ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะ
คนละสีกันกับเขา
เออ กูเด่นแต่กูเปลี่ยนใส่สีเขียวเลยดีกว่าไหม
เออ
เราจะตาย
happy happy
เราจะตาย
ใส่ข้อมือได้แล้วเขาใส่กันเสร็จหมดแล้วตอน
เป็นสีขาวอ่ะ
อ่ะแล้วคนอื่นอ่ะ ไปดูอันอื่นสิมันมีตั้งหลายคู่อ่ะ
อีหนึ่งบอกหมดแล้ว
ไปดูก่อนสิ
ในหนึ่ง
ในถุงไม่มีแล้ว
ในถุงไม่มีเลยเหรอ
อันนี้นี่ไม่ใช่เต้นจ้ะ
เฮ้ย
อันนี้
ไอเบเบ้ถุงมือผู้ชายมีคู่
อันนั้นมันคือ Who are
ส่องกบ
Who are we? Who you are? We can go far.
ถุงมือจริงๆมี16
Who are we? Who are
เฮ้ย
we?
ถุงมือมีมา7คู่นะ
เ Run out.
เดี๋ยวทำมาเผื่อแล้วนะตอนแรก
We can shout. We can run in, run out. We can shout. We can cheer. We can.
เขาใส่ถุงมือได้แล้วค่ะ
ใส่ถุงมือได้แล้วครับผู้ชาย จะมูฟแล้วนะ
We can cheer.
We can
พี่โอหยิบให้หน่อย We can cheer.
ให้แล้ว
เอาไป for we win.
ถุงมือไม่พอคน
เอาใครส่องนะคะ
We who are
สลับข้างกัน
ตา
วิธีขึ้นเยอะเลย
Can go far. Can you are far to see. Run in, run out.
ยังไม่
We can shout. We can cheer.
เบียร์ถุงมืออะ
เบียร์อยู่นู่น เบียร์อยู่นู่น
เบียร์ถุงมืออ่ะ
อยู่นี่ค่ะของพี่เบียร์
We can come.